ทำได้ใช้เป็นนะครับ อย่างที่ 4 ที่เราจะต้องรู้ก็คือว่า ตัว web form เนี่ยมันคืออะไร ถ้าเรารู้ว่า web form เนี่ยก็คือช่องกรอกตามที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยนะฮะ เราก็แทบจะไม่มีคำถามอะไรแล้วก็คือเอาไว้ติดกับเว็บไซต์แล้วให้เขากรอกมา จริง ๆ ก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ เพียงแต่ว่านั่นเป็นการมองพื้นๆมองอย่างที่ไม่ได้คิดแบบนักการตลาด คราวนี้เรามาเจาะลึกความคิดของนักการตลาดว่า web form คืออะไรในความคิดของนักการตลาด แล้วเขาจะใช้ web form อย่างไหน ให้เกิดผลลัพธ์ที่สูงที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะฮะ ผมก็จะมาเริ่มว่า ตรงนี้เนี่ยนักการตลาดเขาวาง web form ไว้ใน 2 แผน แผนหนึ่งคือการตลาดเชิงรับ และอีกแผนหนึ่งคือการตลาดเชิงรุก ในเรื่องของการตลาดเชิงรับเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะเข้าใจยาก นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีเว็บไซต์เราเอาตัวนี้ไม่แปะ ก็ รอนะครับ อาจจะบอกคนเขาว่าฉันมี web form มีเว็บไซต์นะกรอกให้ด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่นั่นคือการทำการตลาดแบบไม่ได้ทำอะไรนะครับ ถือว่าผลลัพธ์เองเนี่ย จะไม่ได้ออกมาเป็นที่น่าพอใจแน่นอน เพียงแต่ว่าเอาไว้คุย นะฮะ การทำการตลาดเชิงรับเนี่ยพื้นฐานมันมาจากว่า เดิมทีเดียวเราจะเห็นหลาย ๆ เว็บนะฮะที่กรอก username password เพื่ออะไร เพื่อที่จะเข้าไปใช้ ฟีเจอร์ต่างๆ ข้อมูลต่างๆนะฮะหรือดูอะไรที่มันเป็นข้อมูลเฉพาะของกลุ่มสมาชิก นะฮะแต่หลังจากนั้นเนี่ย ในระบบการค้าก็จะมีการส่งอีเมลกัน เมื่อ Get Response เขาเซตระบบนี้ขึ้นมาก็ให้เป็นระบบตอบกลับอัตโนมัตินะฮะพอตอบกลับอัตโนมัติเนี่ย รูปของช่องกรอกตรงนั้นเนี่ยก็เลยจะเป็นการเขียนกลไกว่าถ้าใครกรอกเข้ามาปุ๊บ ระบบเขาเขียนไว้แล้วนะฮะว่าให้ส่งเมลออกไปเลยทันที หรือวันกี่วันก็ได้ตามที่กำหนดนะฮะซึ่งเขาก็เรียกว่าเป็นการ follow up หลังจากนั้นเนี่ย เราก็มาดูว่า ถ้าอย่างนั้นเราเป็นนักการตลาดเชิงรับเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของนักการตลาดแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าการตลาดมันจะต้องเปิดเกมบุก ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมยกตัวอย่าง เว็บเพจอันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับจะเป็นช่องกรอกนะฮะเป็นช่องกรอกลักษณะพิเศษ ซึ่งเหมาะกับการใช้กับการตลาดเชิงบุกนะครับ คนที่ทำตรงนี้เนี่ยเป็นมืออาชีพจริงๆนะฮะตั้งแต่คนที่สร้างเพจนะฮะเขาจะมีฟอร์มตรงนี้นะฮะให้เราซื้ออยู่แล้ว คนที่ซื้อเขากำหนดแผนการตลาดเขาไว้แบบมืออาชีพ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อความโฆษณานะฮะหรือแม้แต่รูปแบบในการโฆษณาในการโฟกัสต่างๆเนี่ยเขาจับ segment ถูก เพราะนั้นเมื่อเขาจับ segment ตรงนี้ถูกเขายิง spot ถูก เพราะนั้นผลลัพธ์ เขาได้ตามที่เขากำหนดนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมี step 2 3 4 ซึ่งเป็นการวางแผนระยะยาว นี่ต่างหากครับมืออาชีพต้องทำการรองรับแบบนี้ คราวนี้คนที่ทำ MLM หรือว่าคนที่ทำธุรกิจโดยที่ขาดหลักการทางด้านการตลาดตรงนี้เนี่ย มันจะเกิดทางแยก ทางแยกซ้ายหรือทางแยกขวาก็ตาม ถ้าเกิดเขาเดินตามเราไปตามทางแยกนั้นแล้วเนี่ย แล้วเขารู้ว่ามันเป็นทางแยกที่ไม่ได้ไปสู่ จุดมุ่งหมายที่เขาอยากจะได้ เขาก็จะจากเราไป แต่ในระหว่างทางเนี่ยนะครับ มันกินทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ตรงนั้นน่าจะเป็นเรื่องที่เกิดผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นการทำการตลาดเชิงรุก จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ในการที่เราจะทำ online marketing เพียงแต่ว่าขอให้เตรียมระบบรองรับ หลังจากที่เราชวนเข้ามาแล้ว ผมเองเนี่ย นอกจากทำการตลาดเชิงรุกแล้วเนี่ยนะ ผมยังต้องมีการวางรูปแบบ ซึ่งเกิดความแตกต่าง และวางกระบวนการต่างๆนะครับ ในการดึงดูด หลังจากดึงดูดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะตามผมในทางแยกซ้ายหรือขวาก็ตาม เมื่อเขาตามมาแล้ว ผมต้องมีระบบรองรับ เรามาดูนะครับ การใช้การตลาดเชิงรุกแบบผสมผสานเนี่ยคืออะไร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอตโฆษณานะครับ จะต้องมีการวางแผนให้ตรงกับกลุ่ม segment นะฮะ กลุ่มอาชีพ กลุ่มอายุนะครับ กลุ่มรสนิยม กลุ่มรายได้ ตรงนี้เราต้องมองว่าสปอตที่จะยิงไปเนี่ย จะต้องถูกคอนเซปต์ในการที่เราวางไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นถ้ามองย้อนกลับไปในเรื่องของแคมเปญ แคมเปญจะเป็นส่วนย่อยในส่วนที่ผมวางคอนเซปต์ไว้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่ได้ฟังวิดีโอในภาคแรกๆมา จะรู้เลยว่าทุกอย่างถูกวางไว้เป็นระบบ การเชื่อมต่อภาพแห่งความสำเร็จนะครับ ทีละขั้นทีละขั้นของการเรียนรู้จะถูกกลับมาเชื่อมต่อจนกระทั่งพวกเราสามารถที่จะนำไปใช้ ก่อนจะนำไปใช้ ก็จะมีเทปหน้าให้คุณเวิร์กช็อปก่อนนะครับ แล้วคุณถึงจะรู้ว่าการลงสนามจริงๆแล้วเนี่ย คุณมีความพร้อมมี basic ที่แน่นมากนะครับ ส่วนการที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจที่คุณออกไปทำตรงนั้นหรือไม่ อันนั้นเป็นเรื่องเชิงกลยุทธ์ strategy ตรงนี้เป็นเรื่องของแต่ละ product การใช้การตลาดแบบเชิงรุกเป็นเรื่องจำเป็นนะฮะ สิ่งที่เราจะต้องไปเรียนรู้ต่อด้วยกันนะครับ จะเป็นเรื่องของการ เข้าไปสู่ traffic การเข้าไปสู่ traffic เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำณปัจจุบันนะฮะ ไม่ใช่การโพสต์เว็บนะฮะ แต่จะเป็นเรื่องของการที่คุณใช้โซเชียลมีเดีย ได้อย่างถูกต้อง การขยายงานด้วยโซเชียลมีเดียเช่น Facebook เป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายสุด เป็นสิ่งที่เจาะเฉพาะกลุ่มนะฮะ เป็นการทำการตลาดแบบเอ็กซเรย์นะฮะ คุณสามารถจะตรวจสอบพื้นที่ ตรวจสอบกลุ่มคนนะครับ ได้ด้วย Facebook คุณสามารถจะเข้าไปสร้างสัมพันธ์ในแต่ละ segment ได้ด้วย Facebook คุณสามารถที่จะทำการตลาดที่เหมาะกับคุณ คุณสร้างแรงจูงใจ ได้จากคนที่มีสายสัมพันธ์อยู่แล้ว แล้วคุณสร้างแรงจูงใจจากคนที่มีสายสัมพันธ์ของสายสัมพันธ์อีกที เพราะฉะนั้นตรงนี้กลยุทธ์ในการสร้างสายสัมพันธ์ ก็จะต้องมีการสร้างรูปแบบในการเรียนรู้ขึ้นมาใหม่ นอกจากการสร้างรูปแบบก็จะต้องมีเครื่องมือรองรับ หลังจากมีเครื่องมือรองรับ ก็จะกลับเข้ามาสู่เว็บฟอร์ม หลังจากมาสู่เว็บฟอร์ม คุณก็จะได้ใช้ web media web media พวกนี้จะเข้ามาสร้างเครดิตให้คุณสูงมากๆ แล้วในที่สุด ระบบ Auto Responder ตัวนี้ก็จะตอบกลับให้คนที่ติดต่อคุณเนี่ยวนกลับมากลายเป็น ผู้มุ่งหวังและเป็นลูกค้าของคุณ มันต้องมีวงจรแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นการใช้การตลาดเชิงรุกในขั้นสูงเนี่ย คุณจะต้องมีความรู้จักในเรื่องของการยิงสปอต การยิงสปอตต้องมีทั้งความถี่นะครับ และมีทั้งการกระจายวงกว้าง วิดีโอที่ผมให้ดูเรื่องการสร้างเว็บฟอร์มเนี่ย มันเป็น วิดีโอง่ายๆนะครับ อันนั้นคงจะเรื่องที่ฟังแล้วเข้าใจง่ายกว่าสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นี้ด้วยซ้ำไป นะครับ เอาละฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ดูวิดีโอกันเลยนะฮะ ดูแล้วก็ลองทำ นะฮะ ทำผิดทำใหม่ ทำผิดทำใหม่นะครับ